Hi everyone Welcome back to our channel วันนี้เราจะมาดูนะครับว่าในภาษาอังกฤษถ้าเราไม่พูดคำว่า love ที่แปลว่ารักเนี่ยนะครับเราสามารถพูดคำว่าอะไรได้บ้างและใครที่จะสอบ IELTS นะครับห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดเลยครับเพราะอะไร It's important to have a variety of vocabulary in your writing and speaking for the IELTS exam So let's get started Number one, adore. I absolutely adore sushi. It's my favorite food. Number two, cherish. I cherish the memories I have with my family. Number three, appreciate. I really appreciate the beauty of nature. Number four, admire. I admire his determination to succeed. Number five, Like, I like playing sports in my free time. คำนี้เนี่ยคำว่า like อาจจะดูง่ายก็จริงนะครับแต่ถ้าไปสอบ IELTS Speaking เนี่ยถ้าเราพูดว่า I like sports เฉยๆแบบนี้เนี่ยมันก็จะไม่ดีนะฮะเราควรที่จะต้องใส่ดีเทลใส่รายละเอียดเพื่อที่จะได้มีความเฉพาะเจาะจงในสิ่งที่เราพูดมากยิ่งขึ้นเหมือนในตัวอย่างที่ให้ไปนะ Number 6 enjoy. I really enjoy reading books. Before bed อันนี้ก็จะเหมือนกับคำว่า like เลยนะเพราะว่าเป็นคำง่ายๆก็จริงแต่ว่าเวลาเอาไปใช้ในประโยคควรจะต้องมีน้ำมีเนื้อด้วยนะครับ And now number seven fancy I fancy trying that new restaurant in town และคำนี้นะครับเป็นคำที่ติวเตอร์แคนชอบมากเลยนะฮะ Number eight have a fondness for I have a fondness for listening to classical music Number 9 be partial to and partial to a good cup of coffee in the morning คำนี้นะครับมันก็จะแปลว่าฉันเนี่ยมีอคติกับอะไรแสดงว่าฉันเนี่ยเหมือนกับชอบอันนี้เป็นพิเศษนะฮะ and the last one number 10, be keen on I'm quite keen on taking long walks in the park and there you have it 10 alternatives for the word love in English ดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมเอาไปฝึกบ่อยๆนะครับเอาไปฝึกทั้งในพาร t ท writing แล้วก็ speaking นะครับสำหรับการเตรียมสอบ IELTS ได้เลย สิ่งที่สำคัญก็คือ the more variety you have in your vocabulary หมายความว่ายิ่งเรามีความหลากหลายในการใช้คำศัพท์มากเท่าไหร่ the better you will do on the test หมายความว่าเราก็จะสามารถทำคะแนนได้ดีใน IELTS นะครับเพราะว่ากรรมการเนี่ยจะให้เครดิตเรื่องการใช้คำศัพท์ของเราเพราะว่าเราไม่ได้ใช้คำว,ว่า love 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 ซ้ำๆแบบนี้นะครับ Thanks for watching and don't forget to like and subscribe for more helpful IELTS tips